สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาพบพ้อกับสองสาวสก๋อย ฮะ วันนี้สิพากันออกไปนอกไปสวนไปพี่น้องถือหมูถือย่ามได้มื้อนี้ ถือหมูถือแหก
ที่นั่งนี่พี่บ่
บ่ขอยนั่งเอาจอยพุ่นแหละแต่ว่าจะไปก่อน เฮาถือหมุงสิไปสอนเบิ่งอยู่น้อง ถือได้เป็นบ่ค่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
เออ หัวนี่ก็ยากก็ยากพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวว่า อะไรก็จะ
ยังถ่ายอยู่บ่
เออ <laughs> ถ่ายว่าจะนอนกลัวถ่ายความกลัวความเป็นตาย้าน ปกตินี่ สาวสก้อยขี่ยากเอาแล้วพ่อพี่น้องวันนี้ก็เลยขี่เลยนะ อยากให้จันนี่ขาเนาะก็เลยขี่มานำกันซะ แต่บ่บ่น่าจะฮอดหน้าฝนดอกเนาะ ควรเนาะหน้าสิทางปกตินะใกล้ๆหน้าฝนพู้นแหละเขาเจ้าสิดื้อนี่สงสัย ใกล้ๆฝนตกอิหยังก็คือสิไปได้แหละ
ได้ว่าหาสิบแก๊สจะบอก
ว่าแต่โอ้หมู่บ้านนี่จนนี่ค้นพื้นขึ้นมาเนาะ
ไม่รู้ได้ว่าหาสิบแก๊สถูก
งามเป็นงามอันนี้อันนี้เผาถ่านนี่คักปานยังนี่ จอนเด้อคันเจ้าดูนะเผาถ่านขายแล้วแหละนี่
ครับได้อยู่แต่เสียเขายังอยู่
ไอ้น้อยพาเฮ็ดเทื่อหนึ่งอันเผาขืนเทื่อหนึ่งนะรอบสองก็เฮ็ดเอง โอ้เขามาส่งกันนะ
บ่ยากเนาะครับแต่มันกองอยู่แน่
มาส่งกระเบื้อง เอื้อยดุลแล้วสั่งกระเบื้องเนาะ หอนแห้งเด้พ่อพี่น้องเอ้ย หอนคักหอนแน่ หอนอะดีอะดอ หัวก็ยุหัวหยังมื้อเช้านี้ เขาโทรมาเขาสิมาส่งกระเบื้องเขาเจ้าก็ สาวสก๊อยกับเอื้อยกับปีใหม่ก็พากันดีบมาแล้วเนาะหัวยุหัวยองมาเลยยันเขาเจ้าถ่าก็ได้ดีบออกมา ถือมุ้งมานำสิมาสอนอยู่น้องลองเบิ่งเนาะ ว่า สิมีปลาอยู่บ่หรือสิมีอิหยังอยู่บ่ เห็นบ่จะเห็นบ่แต่ว่าห้อยเก่าไอ้น้อยเห็นบ่เราเฮ็ดท่อนมักท่อนมักยาวบักยาวเห็นบ่ท่อนยาวเติบ อันนี้กะว่าซ้ำสองสัวแต่ว่าไปหูยาวบักหลายๆมันอยู่พู้นพ่อพี่น้องเอ้ยที่ว่ามื้อก่อนเฮาตัดเนาะ ไปตัดอยู่พุ่นมาก่อนตัวใดเฮากะว่าเฮา แบกได้หั้นแหละซ้ำเอาแบกได้ ได้หลายสอบเติบได้นี่
เองก็
อ้าลมเย็นเธออยู่นี่ โอ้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  เขาเจ้ายังอันนั้นเนาะถอยรถเข้าไปอยู่ อู้หน้าลำแห้งเพิ่นเพิ่นเอ้ยมาอยู่บ้านหน้าลำคำเขียดอะ อยู่ได้มื้อละ สาวสก๊อยมาตั้งแต่วันที่ วันที่หก วันที่ห้าเนาะฮอดวันที่หก มื้อนี้ก็จนวันที่ยี่สิบสองแล้วยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองแล้วป๊าด หลายมื้อนะ
เป็นสั่นเรื่อยๆหน่อยเราตัด
อันแดดสั้นๆประมาณ ซ้ำสองส่วนนะเฮาใส่กับเขาเอิ้นกระพุ้ยเนาะบ้านเฮาเนาะอันกระพุ้ยจากกากระพุ้ยสองส่วน
นี่เนาะ
แล้วก็ใส่สองอันเห็นบ่อันเจ้าสันโพดมันก็อันนี้ เราตั้งบ่หรือเราอันนั้นเราตั้งใส่บ่จัก หรือเราต้องทางนอน
ตั้ง
แน่เราตั้งอยากกะตั้งลองตั้งเบิ่งสองอัน
เอาง่ายๆได้อันกะ
ตัวนี้ค่ะบ่พาตัดก็ได้ดอกแบตสิเบิดผู้เฮาต้องไปตัดตูนมาก่อน
คนเนาะ
เออแต่มันสิแบตเบิด
คนกับเบื้องคนที่
ตัดแล้วก็คน ไปไปเบิ่งเขาเจ้ามีจักคนไปซอยกัน
เอาไปด้วย มันสิมาเอาต้องทำเดือน
อ๋อมีรายเดือน
เดี๋ยวแล้วมันสิมาเอานี่แหละเดือนมันสิมาชกทำเดือนถึงถึงเมื่อมันเชื่อมันก็บ่เมื่อนะ
โอ้แผ่นบักใหญ่ไปเนาะแต่สิหนัก
อ๋อสิมาเฮิง มาทั้งครัวติ
มาให้ตัวเอาสิพักผ่อนให้หมด
เดี๋ยวไรท่อจะได้ท่ออีก
เดี๋ยวขอสิเป็นคนสั่งเจ้าว่างเด้อ เอาเลยเอาเลยๆมันบ่ทันพออาหารเออเอาเองถือไปเอง <laughs> สั่งปีใหม่ไปไปละเอ้ยมาสั่งแต่เฮาแต่ละเถื่อเออนั่นแหละนั่นแหละจังซั่นละ โอ้โอ้ คนพื้นเพื่อนพี่น้องเอ้ยพื้นหลายๆ ใบเผาถ่าน พ่อบ่ได้ซื้อเหยาะนะนี่ เผาถ่านไว้ล้างเอง เกือบเพิ่นหอดได้เนาะเมื่อกี้เออเกือบเพิ่นหอดได้เนาะเมื่อกี้
ไปไปด้วยทำแล้วอีกคนละเที่ยวปะ
แป๊บเดียวก็เดียวแล้วนะ
อีกคนละเที่ยวจังปัก
แป๊บเดียวก็เดียวแต่เมื่อค้นทนโคกัน แต่คนเนาะ
ทำไมต้องพาฉันมาลำบากอย่างนี้ด้วย
แต่คนเล็กน้อย
เป็นไงเนี่ยอารมณ์ที่มามาล้นสั่งรู้สึกยังไง
ธรรมดา
บ่า บ่บ่
บอก
เอาตอนตัวเองสั่งอะ
คอยสั่งเอื้อยแต่ละเทื่อคอยสั่งหยอกเขาบ่ได้เคยสั่งจริงจังจังซี่
เออก็สิสั่งจริงจังได้นี่ก็สิสั่งจริงจังได้นี่
ก็น้องไม่เคยกลัวพี่จ้า
เออน่ะนี่แหละนี่เพราะว่า เอฟ ซี ก็บอกว่าปีใหม่เนี่ย สั่งอย่างเดียวเลย
ฟังมันขึ้นนะ
โอ้สามสี่รอบไก่หอบเลยนะนี่เห็นว่ามันไกลเติบเลยเนาะ
ไก่ได้เว้ย
ตอนเขาขึ้นนะตอนนี้เขาลงมันก็ธรรมดาเขาเขาอยากขึ้นมันขึ้นเนิน
คือบ่ ซาเล็งมาคนขึ้นซาเล็ง
บ่พอกันเอาซาเด็กมากแม้แต่กุญแจยังบ่เอามาเปิดอยู่
เดี๋ยวนะเราเอาคุณเจหูมาเปิดสะ
เขาง่าย อันเอามา
ดังลูกถูกตัดเป็นท่อนเป็นท่อนแล้วก็เอาไปดังลังให้ชื่อ
เออแต่แล้วจังหวะไปโหดมา
อันนาของไอ้น้อยหันตัด
แม่นพื้นนะฮะปกติเขาก็ล้างพื้น
ว่าบ่อยากบ่เข้ากับตาเป็นพรพรมามันตายก็ไปดัง
มันตายแต่แต่ใส่กระสอบเนื้อมันย่ามน้ำเต็มถัง ยังบ่ได้คนหยาคนใส่เสื้อ
เพื่อนหาหัวหนักแล้วนะกว่าคนตก
ดังพื้นเปียกนะบัดนั้นฮะ หาพื้นยากเด้ หนาพ้น ไอแดด ตอกหนาบูบูเนาะ
เออแล้วจังหวะ
โอ้โท
กันแดดเอาไปอยู่
อืม ผ้าปิดปากแมสแมสก็บ่ได้เอา
สับโจ๊กมาแต่น้องเนี่ยเนาะ ใช่เนาะ
อืม สาวสกอยสิต้องลองมาลงสอนอยู่น้องนะพี่น้อง ไปลอง ลองเบิ่ง
จอน จอนจอนคือเคยอันนะฮะ เพิ่นเคยเพิ่นเคยลงมาหมองไหนเลิกหมองไหนคือ
หมองเลิกก็เลิกเลิกละ
เขาก็บอกบอกไปแล้วหมองมันเดิน ไปหมองตื้อๆกินดินล่มมาจอน ล่มบ่สิตม ต้องสอนเบิ่งบ่พี่น้องรู้ว่ามีปลาบ่
ข้าได้กุ้ง
เอา
สอนเขาไปเขาแจน่ะเด้อเอามาพี่ขู่
เออเดี๋ยวเขาจะไปเจนอ่ะ มองได้เบื้องได้เลิกที่สุด พูดว่าเออเฮาบ่ไป
ไปดูนะ
ถ้าเฮาอยู่ คันเที่ยงอะนะเฮาบ่อยากให้เที่ยงเปียกฮอด สูง โอ้คือล็อกเนาะ ลึกลึกลึก
นี่ว่าเขานี่
อันเอาปลามาปล่อยคือ
ไอ้น้อยเราก็ซื้อปล่อยแล้วปี
ซื้อมาปล่อยวะ
ปีหน้าเขาว่าซื้อมาปล่อยใหม่
อุ้ย ผมมีเอามาอันนี้
ศูนย์หมดนะ
เออบ่มีสุสูนมาหนา
นักหรือบ่นักมันก็บ่มีป่า
มีแต่แม่งกระซิว
สิไปท่อว่าสิสิพ่อเพียงเท่านี้
พ่อพ่อพ่อว่าบ่มีแล้วแหละ
เออ
สิปล่อยก็เออ
ขี้ต้มเต็มหนาพยอน ปีหน้าซื้อปลามาปล่อย
มันมึงตึกเป็นเหรอคือไหนกบจอดเออตึกอันน่ะฮะตึกแฮ
ได้
เออว่าเอาไปเอาแฮมาตี
กบมันมีอยู่แต่ว่าเราสอนจะสิบ่ได้ดอก
เนาะ เจ้าสะ นะสอนกูผูดีกว่า อาจอน ไป
เอาบัวมาปล่อยมาปลูก
เนาะ
หาแนวมาปลูกให้น้ำมันใสหั้นนะแล้วก็เลี้ยงปลาก็สิพอได้เลี้ยงอยู่ดอกซ้ำ
ปลาเรียกอะไรได้หนิแต่ว่า แต่ว่าเขาไม่ได้เอามาเนาะ
เอาหยัง
เขาไม่ได้เอาปลามาใส่เนาะ
ไอ้น้อยเรามาใส่แล้วเขาบ่อยู่เขาก็มันก็ไปหั้นนะเวลาฝนตกน้ำมันหลดมันก็ไปเบิด ครับบางเทื่อคนเขาก็มาลัก เอาแน่
เดี๋ยวเขามาดักตื้อกูจ้ะ เนาะ
เขาต้องอยู่ประจำแล้วก็เอา ปลามาเลี้ยงแล้วก็เอาหัวอาหารให้มันกิน แล้วก็ปลูกบัวปลูกหญ้าอิหยังจั่งซี้
บ่มีบ่มี มีจังโตได้บ่ มันมีมันลบ
บ่
ว้าวเป็นหนังสือทั้งไงได้หรอวะ
มันบ่มีปลา มันมีมันก็มีน้ำน้อย มันมีปลาตัวใหญ่นะ น่าแย่งสอนบ่ได้
แม่จะเฮ็ดหยังกิน
นี่เด้
อีแม่ลวกผัก <laughs>
ลวกผักกับทอดเขียด
อีแม่ลวกผักแต่ว่า สาวสก้อยสิได้ปลาได้กบมาป่นที่จริงคันเอาแหไปตึกหันได้ปลาที่ได้กบเนาะ
ว่าสิได้ปลา
บางมื้อน่ะไอ้น้อยเราตึกก็ได้ได้กบสองสามตัว
ว่าสิได้คือมื้อนั้นแหละ
ว่าสิได้คือมื้อนั้น แต่บ่ได้จ้ะพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ยพวกเอาหาบ่เป็นมันก็บ่ได้
แม่นหาบ่เป็นเอาบ่เป็นคือไอ้น้อยเราตึกแหเอา ที่จริงมันก็มีแหละปูปลานะหันแต่มีบ่หลายหรอกคันเฮาเอาเป็นก็เอาได้
บ่ได้
คือแต่บ่ได้แนวกินนี่แม่เราก็เลย ทอด
ทอดเขียดแห้ง
เขียดทอดเขียดแห้งนะ
สบายดี กำลังเฮ็ดกิน
แม่กำลังเฮ็ดกินเฮ็ดกินเองแล้วหั่นแหละพ่อแม่พี่น้อง มันตึกปกติก็เฮ็ดให้เรากินแต่ว่าบ่อยู่ก็เลยเราเฮ็ดเองแล้ว ดอกผักกินกับแจ่วแจ่วปีใหม่ตำใบแซ่บแซ่บเป็นกระปุก กินแต่นี่แหละสาวสก้อยให้มากินนี่ ปีใหม่ตำใบแซ่บแซ่บ
สองแสน
เออข่อยโลภข่อยโลภแม่มโลภการ์ดได้การ์ดเออข่อยฮู้ได้บัดนี้แต่ก่อนก็เฮ็ดบ่เป็นข่อยบ่ได้โลภ
ลบในหั้นเด้ลบในกล้องมันก็ลบออกในการ์ด
นั่นแหละ แต่แรกหาบ่เป็นบ่ทันฮู้ว่ามันอยู่ไสสามไทยแล้วก็แล้วไปเลย
บ่คิดแต่ว่า
แล้วก็เอาเข้าโทรศัพท์เออข่อยฮู้ได้บัดนี้ข่อยโลภเป็นแล้วในกล่อง
ไม่เขียดเต็ม
ซื้อกล่องจนบักโดนๆนะเด็ดมาทันได้เป็น
มาแม่ล่ะ ถ้าอ้วนได้กินนะบ่ลูก
กินแล้ว
แซ่บได้นี่
น้ำตาลมาลองกินกบกินเขียดเธอกินเป็นไหม
ลองกินแบบก็
<laughs> สุดท้ายก็ไม่กินแจ่วกับหลวงพาอีเม
แม่ก็ต่างห้องบ้างไว้สู้
<laughs> อีเมตั้งความหวังไว้
แล้วมันสิได้ปนปลา
แล้วว่าเราจะได้ปูนปลา เด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าว
พันมีแฮน
พี่นุ่นเจ้าหิวข้าวเจ้ากินมื้อเช้าจะ
กินน้อยบ่ได้กินอย่างนั้น
กินน้อยเดียว ข้อยก็ยังกินน้อยเดียวนะมื้อเช้าอันบอกข้อยกินสองสามครั้ง
กินเขามาเลย
แกะบ่ทอดเขียด
ค่ะ กรอบดิ
มากินบ่พาจะได้
หันเด้อพอกจ้ะซีมทอดเขียดก่อน พี่หันเราบ่กินแต่ว่าเราเห็นขาเห็นแขนมันเสร็จเราบ่กินแต่ว่าแต่ว่าป่น กบขันเฮาทอดนี่เฮาเฮ็ดเป็นชิ้นเป็นชิ้นเราก็กินแต่ว่าเราบ่กินเราเห็นขามัน
มันเป็นมันเป็นของกินให้อยู่ว่ากิน
บางคนก็บ่
แต่ว่าเราบ่กล้ากินจนมันเห็นขาฉีกกระโลงกระเลง
บางคนก็บ่กินแมลงทอด
นั่น แต่ว่าเรากินขันเป็นกบ
แมลงทอดก็บ่กินแต่ว่าเขียดทอดก็กิน
หมักบ่คือกันเนาะเฮาหมักบ่คือกัน
แม่งทอดก็บ่กินได้
บางคนกินบ่ได้เด้อเดะ
แซ่บ เดี๋ยวปีใหม่ตำเนี่ยแซ่บแซ่บ
อันนี้นะ จะได้คือกินบ่อ้วนคือกินได้วะ ความหยาบบ่มีหยังท้อ
แกะ แขวดี
การงาน
เออ บ่อ้วนมันกินบ่เบิดนี่ก็เก็บมานี่
แม่ยาวเงินมาใหายเดี๋ยวว่าแม่
บ่หนา เอามาให้แต่มื้อนั้นบ่พอก็
ขอตัวกินข้าวกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง
บ่พอไผก็บ่ให้บ่ให้นำไผว่าบ่พอมึงก็บ่ให้นำไผ
กินข้าวแดดแล้วก็ตำมะฮุ่งอีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยปีใหม่ตำ
จะหายมันได้แต่ว่าแนว
โอ้ย
แซ่บแซ่บอู้ดูหน้าตานะ น่ากินขนาด
เฮ็ดถือแล้วบ่
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินตำมะฮุ่ง
มาเด้อพี่น้อง
พากันไปตำ ยานี่
อย่าเข้มเนาะ
เอาอีกแล้วมันอยากเข้มจังไง
อันนี้เอาได้ละ
มันมีบักนาวแน่ถ้ามีบักนาวแน่มันก็ เพราะเขาใส่น้ำตาลไปแล้ว
เมื่อไปซื้อไอติม เมื่อว่าแขกไปซื้อไอติมเนอะ
น้ำตาลน้ำตาลกินส้มตำไหมคะ
ไปเอากระติบข้าวในนิ้วไปใช้แล้ว ติ๊บข้าวติ๊บข้าว
ไปถึง
น้ำตาลไหม
จบ
อืมสั่งไม่
ส้มตำ
ใช่ใช่ใช่
ยืนตัน
มาจะใช่นะ
และน้ำตาล
พี่น้ำตาล เอาเนี่ยนี่พี่น้ำตาล พี่เขาเป็นคนไทย
อืมไปตามอันเนี้ย ก็ไปเนี่ย
ที่เราชื่อตัน
ก็จะคือตำแสบนะ
เอออยู่ไทยนั่นดีนะ บอกต้องต้องอันนี้เป็นมาจาก
เอาออกจาน มาสิ
จานมากระทิ้งไปมาสิ มาแล้วจาน
ไม่เป็นไรของน้ำตาล
แล้วพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสิให้น้องน้ำตาลลองกินเขียดดู ไม่เห็นหรอกอาเอาขามันออกแล้ว เดี๋ยวแต่สิ้นมัน ลองกินดู ลองกินดูนิดนึงลองกัดดูนิดนึง
กล้าไหม
สมสม
ลองกัดดูนิดนึงเนี่ย อ่ากินให้ดู มันกรอบๆอะไร
อร่อยเขียด
ลอง
ถ้ากินไม่ได้ก็ไม่ต้องกิน
มันก็จะกรอบๆนิดนึงมันๆอ่ะเอาลองอันนี้อันตัวเนี้ยอันเล็กๆ เออเอาอันเล็กๆอันนี้มันกระดูกมันแข็ง นะเราเอาเล็กๆกระดูกอ่อนๆนะมันจะกรอบ
อะไรนะ อืมค่ะ
ๆมันๆหอมๆนะ
อร่อยเนาะ
อืมกินได้
อืม
<laughs> ไอ้ด้านน้องกินกบเออกินเขียด
แซ่บกินได้อยู่
อ้นเอ้ย กินหรอ
หอนเนาะ
อืม
หอนดีๆกันเนาะ
แซ่บนะ น้ำตาลทำมากๆเลย แซ่บเนาะ อืมมากมาก คือหนึ่งก็ตามหนึ่งก็ตาม
พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องขอบคุณขอบใจที่เข้ามาติดตามคลิปสาวสก๋อยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อกำลังใจสาวสก๋อยเด้อสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
เอ้าคือบอกบ๊ายบาย